เข้าสู่สายวันที่สามนะครับ เราก็มาจอดอยู่ที่เกาะ ซึ่ง Norwegian นะครับ Cruise Line นะครับ ลงทุนซื้อไว้เป็นเกาะสำหรับ เรือเดินสมุทร
เกาะร้างว่างเปล่า
ของ Norwegian Cruise Line โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเรือซึ่งเขาเรียกว่า tender นะครับ เพื่อจะ เปลี่ยนจากเรือใหญ่เข้าสู่เกาะเล็ก แล้วก็ไปเล่นน้ำที่นั่นทั้งวัน น้ำสวยสันสวยงามมากครับ
สีเขียวสวยมาก
หลังจากผ่านไป ครึ่งวันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ฝนก็เกิดตกมา แต่โชคดีนะครับที่เรา เช่าเต็นท์นะครับ เต็นท์แบบที่เห็นเนี่ยนะครับ วันละประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ เราก็เลยหลบได้ไม่ต้องหนีไปไหน และแล้วนะครับ บ่ายสอง แดดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก เมื่อสักครู่มีฝนตกมา ราวๆครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้ คนก็เฮเลยครับตอนแดดออก
Once again, Denise, Chris, Amy, James, Jeffrey, and Vivian.
เมื่อกี้เราก็ใช้ hot tub นะครับผม เป็นน้ำอุ่นแล้วก็โอ้โห ทำให้สดชื่นเลยนะครับ สดชื่น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ริมสองสองข้างสระน้ำ ซึ่งเขาเรียกว่า side pool นะครับ ก็จะมีอาหาร snack เล็กๆน้อยๆนะครับ